ลงทุนในหุ้นหรือว่าเทรด Forex แบบไหนดีกว่ากันนะครับสำหรับคนที่เพื่อนๆอยากจะเข้ามาลงทุนศึกษาการเทรดอยากจะสร้างรายได้นะครับอยากจะหาที่พักเงิน เราจะสร้างรายได้จากการลงทุนในหุ้น หรือว่าเทรด Forex เทรดทองคำดีแบบไหนดีกว่ากัน ข้อดีข้อเสียคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะแจ้งกิจกรรมเงินขวัญถุงจากโบรกเกอร์ HFM นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีรางวัลมูลค่ารวม 5 ล้านบาทเลยนะครับแล้วก็ระยะเวลากิจกรรมจะอยู่ในช่วงวันที่ 18 มีนาจนถึง 19 เมษายนนะครับก็จะช่วงสงกรานต์พอดีเลย ส่วนใครถ้าอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็สามารถเปิดบัญชีกับทาง HFM ได้เลยนะครับส่วนรางวัลครับทุกคนดูระดับที่1ครับจะมีผู้ชนะ 10 ท่านเท่านั้นซึ่งรางวัลที่1ครับ 400,000 บาทครับรางวัลที่2 200,000 บาทรางวัลที่3 100,000 บาทครับแล้วก็รางวัลที่4จนถึงรางวัลที่10นะครับจะอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับถ้าใครอยากจะลุ้นรับรางวัลระดับที่1นะก็จะต้องฝากเงินขั้นต่ำ400 เหรียญครับแล้วก็เทรดซื้อขายนะครับทองคำ Forex หรือว่าเงินจำนวน4หลอตคุณจะได้1สิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุกๆการเทรด4หลอตครับคุณจะได้สิทธิ์เพิ่มสูงสุดจนถึง10 สิทธิ์ครับในการลุ้นรับรางวัลระดับที่1เลยนั่นเองส่วนใครที่สนใจระดับที่2นะครับไม่จำกัดผู้ชนะนะก็คือคุณเทรดยังไงคุณก็ได้เงินนะครับก็คือจะมีรางวัล 15,000 บาท 5,000 บาท 3,000 บาทแล้วก็ 1,000 บาทนะครับ ส่วนเงื่อนไขครับก็คือฝากเงินขั้นต่ำ200 เหรียญครับแล้วก็เทรดซื้อขายให้ครบ2หลอตนะครับจะเป็นทองคำ Forex หรือเงินก็ได้คุณจะได้รับเงินไปเลยนะครับนี่อันไหนอันนึงครับ 15,000 บาทหรือว่า 5,000 บาท 3,000 บาท 1,000 บาทเนี่ยคุณจะได้ลุ้นรับแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับกิจกรรมหรือว่าต้องการจะเปิดบัญชีเพิ่มนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลยสวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการลงทุนในหุ้นและก็ Forex นะครับความแตกต่างมันคืออะไรคือผมก็ได้รับคำถามมาเยอะมากนะครับ หลายๆท่านเลยเนี่ยที่ต้องการจะสร้างรายได้นะครับอยากจะหารายได้ช่องทางเพิ่มเติมมันก็จะมีลงทุนหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นลงทุนหุ้นการเทรดการซื้อกองทุนนะครับมีเยอะมากแต่หลายคนก็หาความแตกต่างตรงนั้นไม่เจอความเสี่ยงมันแตกต่างกันยังไงแล้วลักษณะการลงทุนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสำหรับวันนี้ก็คือจะเป็น Forex แล้วก็ Stocks นั่นเองนะครับหรือว่าการลงทุนการเทรดในคู่เงินทองคำหรือจะเป็นการลงทุนในหุ้นนั่นเองนะครับมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันคือสำหรับความแตกต่างเนี่ยทุกคนต้องดูให้ชัดเจนนะครับมันมีจุดประสงค์หรือว่าการลงทุนเนี่ยมันมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันนะในการเทรด Forex แล้วก็ลงทุนหุ้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูความแตกต่างกันก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ สำหรับ Forex และการลงทุนในหุ้น แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับทุกคนดังนั้นต้องเลือกให้ดีว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนนะครับอย่างเช่นในลงทุนในหุ้นครับ ลงทุนในหุ้นเนี่ยปริมาณการซื้อขายนะในตลาดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ200 พันล้านดอลลาร์ผมก็ ไม่รู้ว่าเป็นค่าเงินไทยเท่าไหร่นะมันเยอะมากครับ200พันล้านดอลลาร์มันอ่านยังไงอะ <laughs> อ่านไม่เป็นนะครับ200พันล้านดอลลาร์นะครับต่อวันนะมันก็เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลครับ ส่วนหุ้นเนี่ย ความแตกต่างจากการเทรด Forex มันจะแตกต่างตรงที่ว่าหุ้นมันมีมูลค่าในตัวครับถ้าคุณซื้อหุ้น Apple อย่างเงี้ยถึงแม้ว่ามูลค่าหุ้นมันตกลงแต่สุดท้าย คุณสามารถขายและเอามูลค่าตรงนั้นกลับคืนมาได้ซึ่งมันจะแตกต่างกับการเทรด Forex นะครับถ้าเทรด Forex คุณเทรดซื้อทองคำไป สมมติว่าซื้อราคานี้เอาราคากลับร่วงลง มันไม่สามารถขายเพื่อที่จะเอาเงินมูลค่าทองคำกลับออกมาได้มันคือการเทรด หวังกำไรจากส่วนต่างของราคาครับ ไม่ใช่การซื้อ ลงทุนในตัวหุ้น หรือว่าการซื้อทองคำแท่งแบบนี้ ถ้าเราไปซื้อใช่ไหมแล้วเราเอาไปขายเราก็ยังได้เงินก้อนกลับคืนมานะครับแต่ถ้าเทรด Forex เรากดซื้อทองคำ กราฟเด้งขึ้น ได้กำไรกราฟทุบลง เสียนะครับอันนี้คือการเสียเลยนะไม่มีมูลค่านะครับมันคือการเทรดแบบ CFD นั่นเองนะครับส่วนปริมาณการซื้อขายของตลาด Forex ครับจะอยู่ที่ประมาณ5ล้านล้านดอลลาร์ต่อวันอันนี้ไม่รวมทองคำนะทองคำน่าจะเยอะนะครับน่าจะเยอะเหมือนกันแต่ว่าอันนี้แค่ของ Forex อย่างเดียวถือว่า เยอะสุดๆเลยนะครับสภาพคล่องสูงมาก นะครับดังนั้นความแตกต่างมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับสภาพคล่องแตกต่างกัน หุ้นมันก็จะ ซื้อขายได้ยากกว่าสภาพคล่องมันน้อยกว่า บางทีเราอยากจะซื้อขายภายในแบบให้จบใน1ชั่วโมงแบบนี้ จบภายใน15นาทีเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับมันจะต้องรออีกฝั่งที่เขาต้องการจะขายหุ้นเหมือนกัน เราอยากจะซื้อหุ้นเราก็ต้องไปหาคนขายมาแต่ถ้า Forex ภายใน15นาทีเราก็สามารถขายได้ซื้อได้นะครับอย่างเช่นภายใน15นาทีเราอยากจะทำกำไร Forex ซื้อคู่เงิน GJ ไปกด buy ปั๊บราคาเด้งขึ้นไปบวกไป100เหรียญกดปิดไปแล้วก็ได้100เหรียญกลับมาเลยเห็นไหมหุ้นมันก็จะแตกต่างกันนะครับมันไม่มีความสะดวกขนาดนั้นนะที่จะทำกำไรวันต่อวันได้นะครับเนื่องจากสภาพคล่องมันน้อยกว่านะครับ ส่วนตลาดหุ้นข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือเวลาเปิดปิดครับมันไม่ได้เหมือน24ชั่วโมงเหมือนการเทรด Forex ตลาดหุ้นมันมีเปิด รอบเช้า แล้วก็รอบบ่ายแล้วก็รอบค่ำแบบนี้สุดท้ายตลาดมันก็เปิดประมาณ 4-8 ชั่วโมงครับมันไม่ได้เปิดตลอด24ชั่วโมงดังนั้นมันก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับคนที่เขาทำงานประจำเลิกดึกเงี้ยมันก็เทรดไม่ได้ ก็เลยต้องเทรด Forex นะครับเทรด Forex มัน เลิกงาน3ทุ่มมันก็ยังเทรดได้อยู่เลิกงานตีหนึ่งก็ยังเทรดได้เห็นไหมครับมันตลาด24ชั่วโมงยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วน การเทรดหุ้น คือเทรดได้แค่ขาขึ้นอย่างเดียวครับ แต่ถ้า Forex เทรดได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง ขาขึ้นหมายความว่าถ้าเราซื้อหุ้น Apple อย่างเงี้ย เราคาดการณ์แล้วว่าเอ้ย Apple เนี่ยน่าจะรายได้ดีกำไรเยอะมหาศาลมูลค่าหุ้นจะสูงขึ้นเราก็เข้าซื้อเลยครับ เราก็จะได้กำไรจากขาขึ้น เราไม่สามารถทำกำไรจากขาลงได้นะไม่ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะทำได้แล้วนะในตลาดหุ้นเนี่ยมันน่าจะมี short หุ้นเนี่ยแหละก็มีแล้วนะครับก็สามารถทำกำไรจากขาขึ้นขาลงได้แล้วเช่นเดียวกันนะสำหรับหุ้นนะครับแต่ Forex เนี่ยขาขึ้นขาลงทุกสภาวะตลาดได้หมดเลยครับ ก็ถือว่ามีความคล้ายคลึงกันนะครับคล้ายคลึงกันแต่แค่อาจจะต่างเรื่องสภาพคล่องนี่แหละนะครับบางทีเรา short หุ้น มันก็ อาจจะต้องหาคนที่อยากจะซื้อราคาหุ้น ให้ตรงกันให้มัน match กันนะครับมันก็เลยยากในส่วนนี้นะครับ ส่วนหุ้นไม่มี leverage แต่เดี๋ยวนี้น่าจะมีแล้วนะครับน่าจะมี leverage แล้ว ก็จะเป็นเครื่องมือการทำกำไรแบบทวีคูณนั่นเองนะครับอย่าง Forex เนี่ยก็จะมี leverage 1 ต่อ 200 นะครับลงทุน 1 ครั้ง อาจจะได้กำไร 200 เท่าแบบนี้ มันคือการ leverage การทวีคูณกำไรขึ้นไปนะครับผมคิดว่าหุ้นน่าจะมีแล้วนะครับน่าจะมีแล้วส่วน Forex มีอยู่แล้วนะครับ ส่วนการลงทุนในหุ้น มันเลยเหมาะกับการเทรดระยะยาวมากกว่านะครับอย่างเช่นอยากจะลงทุนในหุ้น Amazon หรือว่าในหุ้นปตท.อย่างเงี้ย บางที การทำกำไรระยะสั้นมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยตอบโจทย์เพราะว่าเนื่องด้วยสภาพคล่อง เนื่องด้วยตลาดมันเปิดปิดเป็นเวลาครับมันเลยไม่เหมาะกับการลงทุนระยะสั้นมันเลยเหมาะกับระยะยาวมากกว่าซื้อเก็บไว้เลยครับ5ปี10ปียังไงก็ได้ผลตอบแทนเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าการเทรด Forex ผมว่า เหมาะกับการเทรดระยะสั้นสร้างกระแสเงินสดวันต่อวันดีกว่านะครับอันนี้จะเป็นหลักๆก็จะเป็นความแตกต่างนะว่า ลงทุนในหุ้นกับ Forex เนี่ยมันต่างกันประมาณนี้นะครับแต่ ในส่วนของข้อดีข้อเสียล่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราเหมาะกับการลงทุนแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่หุ้นกันก่อนนะครับ ในส่วนของหุ้นเนี่ย stocks เนี่ย ข้อดีข้อเสีย ลงทุนในหุ้นมันคืออะไรนะครับ หลักๆแล้วข้อดีนะข้อดีนี้มีมูลค่าของตัวมันเองครับถึงแม้ว่าเราไม่ขายทิ้งมูลค่ามันก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ มันไม่เหมือนกับ Forex ที่เรา กดซื้อทองคำปั๊บราคาร่วงแบบนี้พอร์ตติดลบนะครับ กดคำสั่งปิดออเดอร์ขาดทุนนะครับ มูลค่าก็คือหายไปเลยนะแต่ถ้าหุ้นอย่างเงี้ยสมมติว่า เราซื้อหุ้น Apple หรือว่าซื้อทองคำที่เป็นทองคำแท่งนะมันมีมูลค่าในตัวนะครับถึงแม้ว่าเราซื้อไป เราอยากจะใช้เงินด่วนอ่ะอยากจะใช้เงินด่วนนะตอนนี้เราก็ไปที่ร้านทองเอาไปขายเราก็ยังได้เงินมานะครับมันถึงแม้ว่ามูลค่าจะตกมานิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้ว นะครับมันก็ยังมีมูลค่าในตัวของมันเองนั่นเองก็ขึ้นอยู่กับตามสภาวะตลาดนะครับอย่างเช่น ถ้าบริษัท Apple เงี้ยทำกำไรได้ดีนะครับมี โอกาสการเติบโตในช่วงอนาคตนะครับหุ้น Apple ก็จะขึ้นไปอีกนั่นเองนี่แหละครับ ข้อดีต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างผลตอบแทนแบบ passive income ครับ หุ้นสามารถให้ผลตอบแทนแบบปันผลได้ ต่อเดือนต่อ 6 เดือนหรือต่อปีเนี่ยมันสามารถให้ปันผลเราได้นะครับ หรือจะขายเอา capital gain ก็ได้ อย่างเช่น เราซื้อหุ้น Apple ที่ราคา 100 ดอลลาร์ นะครับ สรุปว่าช่วงปลายปีราคาของ Apple เนี่ยขึ้นไป 120 ดอลลาร์ เราก็ได้กำไรอยู่ 20 เหรียญ แต่ถ้าเราซื้อหลายหุ้น เราสามารถขายเป็น capital gain ก็ได้ หรือ เราจะเลือกเป็นปันผลก็ได้ครับ เพราะว่าหุ้น Apple เขามีปันผลอยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าทุกๆ กี่เดือนนะ แต่ว่าก็จะมีนะครับ นี่แหละครับ มันเลยเป็น ช่องทางที่เราจะสร้าง passive income ได้ ซึ่งแตกต่างกับ Forex นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ผมเหมาะกับการสร้างผลตอบแทนระยะยาวครับ ระยะสั้นเนี่ยไม่ตอบโจทย์หรอก ถ้า ใครอยากลงทุนระยะยาว อยากจะสร้าง passive income อยากจะ เก็บเงินไว้ในอนาคต ผมก็คิดว่าการลงทุนในหุ้นน่าจะดีที่สุดนะครับ เหมาะกับเป็นที่พักเงินด้วยใช่ครับ เหมาะกับการเป็นที่พักเงินด้วย ถ้า จะไปพักเงินใน Forex มันไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ได้นะ คือถ้าเราไม่กดเทรดเนี่ยราคาหุ้นมันก็จะ กำไรขาดทุนมันก็จะไม่ขยับนะครับ แต่ถ้าเราซื้อหุ้นเก็บไว้ หุ้นมันขึ้น เราก็ได้กำไรนะครับ พอร์ตก็โต แต่ถ้า Forex ถามว่ากดซื้อได้ไหมเนี่ย กด buy คู่เงิน USD JPY เนี่ย กดซื้อไป มันขึ้นไปก็จริงครับ เราก็ได้กำไรก็จริง แต่ว่า มันก็จะมี ในเรื่องของปันผลมันไม่ได้ให้เรา นอกจากเราจะกดแบ่งปิดเองอะแบ่งปิดออเดอร์เองอย่างเช่น buy 1.0 อาจจะแบ่งปิด 0.05 แบบนี้ก็แบ่งปิดเอากำไรออกมา มันก็เป็น passive income ได้ มันอาจจะไม่ใช่ passive หรอก อาจจะเป็น active เพราะเราต้องกดเองอะไรเอง แต่ถ้ามีปันผลเนี่ย มันปันผลอัตโนมัติ นี่คือ passive income โดยที่เราไม่ต้องไปลงแรงนะครับ มันก็ ข้อดีครับ เป็นข้อดีมากกว่านั่นเอง ในส่วนของข้อต่อไปเนี่ย ข้อดีก็จะเป็นความพยายามที่น้อยครับ คือผมหมายถึงว่า หุ้นมันจะต่างจากกับ Forex ตรงที่เราไม่ต้องไป ศึกษาอะไรมากกับเรื่องของเทคนิคมากมายขนาดนั้นครับ ไม่ต้องแบบ โอ้ย อย่าง Forex เนี่ยทุกคนก็รู้ครับ ศึกษาเป็นร้อยเทคนิคการเทรดก็ทำกำไรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหุ้นเนี่ย เราชอบหุ้น Apple ก็ซื้อเลย เราชอบหุ้น Tesla ก็ซื้อเลย นะครับ หรือว่า เราอ่านโครงสร้างบริษัทว่าเฮ้ยบริษัท Amazon เนี่ยมันน่าจะโตไปในอนาคตเยอะมาก หรือบริษัท Facebook Meta เงี้ย น่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆออกมา ซื้อไปเลยครับ ซื้อเก็บเพราะเราชอบ เพราะเราเชื่อ นั่นแหละครับ มัน เลยไม่ต้องใช้ความพยายามมากขนาดนั้น เพราะว่าเรามองเกมยาวครับ มองหลัก 5 ปี มองหลัก 10 ปี ลงทุนซื้อเก็บไปเลย เห็นไหมมันความพยายามน้อยกว่านั่นเอง ซึ่งจะแตกต่างกับ Forex นะครับ ส่วนข้อเสียครับ แน่นอนข้อเสียของตลาดหุ้นก็มี ก็คือได้รับผลตอบแทนช้านะครับต้องรอนานเพราะ เทรดได้ขาขึ้น ขาเดียว หรือเดี๋ยวนี้มีขา short แล้วก็เทรด short ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องไม่เหมาะกับการสร้างรายได้แบบกระแสเงินสดครับแบบวันต่อวันเนี่ยมันไม่เหมาะเพราะว่าผลตอบแทนมันช้าครับมันอาจจะใช้ leverage ได้ยาก นะครับมันเลยไม่เหมาะกับการเทรดระยะสั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ ลงทุนในหุ้นต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐานค่อนข้างเยอะคุณจะต้องรู้งบการเงินคุณต้องอ่านโครงสร้างบริษัทเป็นคุณต้องติดตามว่าบริษัทนั้นเขามีโปรเจกต์ยังไงบ้าง นะครับอย่างเช่นถ้าจะลงทุนใน Apple ถ้า Apple อยู่ดีๆขาดทุนหนักแบบนี้หุ้นร่วงนะครับ หรืออยู่ดีๆยอดขายตกลง หุ้นตกนะครับดังนั้นคุณต้องตามเทรนด์ของธุรกิจนั้นๆให้ดีๆนี่แหละเลยต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐานค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะแตกต่างกับ Forex ที่ต้อง ตีแนวรับแนวต้านตีเส้น trend line Fibonacci โอ้ย เทคนิคมาเต็มครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยจะแตกต่างกันตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ หุ้นจะต้องใช้เงินทุนครับเงินก้อนซะส่วนใหญ่นะ มันถ้าจะลงทุนใน300 1,000เนี่ยมันไม่เพียงพอครับที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้เรามันต้องใช้เงินหลักแสนหลักล้านอะไรแบบเนี้ยมันถึงจะเห็นเป็นกอบเป็นกำได้ดีมากขึ้นนะครับดังนั้น ก็หุ้นเนี่ยจะต้องใช้เงินทุนสักหน่อยนะครับแล้วก็การทำกำไรระยะสั้นไม่คุ้มครับนอกจากสภาพคล่องที่น้อยแล้ว นะครับนอกจากเวลาเปิดปิดก็มี แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอีกนะครับมันเลยไม่คุ้มค่ากับการเทรดระยะสั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการลงทุนในหุ้น ทุกคนคิดเห็นยังไง โดยรวมแล้วนะครับน่าจะเหมาะกับคนที่ เกษียณนะอยากจะเอาเงินไปพักสักที่นึงอยากจะสร้างกำไรแบบ passive income นะครับผมมองว่าก็เหมาะกับคนกลุ่มนี้นะวัยเกษียณ หรือคนที่อยากจะ ไม่มีที่พักเงินอยากจะสร้างรายได้แบบ passive income ลงทุนในหุ้นดีกว่านะครับก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างมีข้อดีข้อเสียตัวไหนเพิ่มเติมไหมลองคอมเมนต์มานะครับส่วน Forex ครับ หลายคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็จะเป็นสายเทรดเดอร์ Forex ทองคำกันซะส่วนใหญ่นะครับแล้ว ลงทุนอันนี้ดียังไงมีข้อเสียยังไงไปดูกันนะครับ สำหรับการลงทุน Forex ทองคำครับแน่นอนครับเทรดได้ตลอด24ชั่วโมง หลายคนนะในกลุ่ม LINE เนี่ยตี 2ตี 3ยังไม่นอนกันเลยโอ้โหสุดยอดมากนะครับก็คือทำกำไรได้ตลอดเวลา <laughs> ยิ่งเทรดเยอะยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเสียเยอะด้วยนะครับทุกคนต้องจำไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็สามารถเทรดตามที่เวลาเราสะดวกได้นะครับอย่างเช่นเลิกงานประจำมา3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ยังเทรดได้ หรือว่า อาจจะชอบเทรดช่วงเช้านะครับตี 4 6 โมงเช้าแบบนี้ก็เทรดได้เหมือนกันนะครับ ส่วน Forex เทรดได้ทั้งขาขึ้นขาลงครับเทรดได้ทุกสภาวะตลาด ถ้า ใครทำธุรกิจเปิดร้านข้าว เปิดร้านอาหาร เจอโควิดนี่ซวยนะครับ ล้มละลายได้เลยนะ แต่ถ้าใครเป็นเทรดเดอร์ Forex อย่างผมเนี่ย ไม่มีผลกระทบครับ ผมทำกำไรจากขาลงได้ ขาขึ้นได้ แต่ก็อาจจะมีผลกระทบเรื่องติดเชื้อ แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบเรื่องในการสร้างรายได้นะครับ นี่แหละมันสามารถสร้างรายได้ที่ไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ ทุกสภาวะตลาดนะครับ นี่แหละก็คือข้อดี ถ้าตลาดหุ้นนะร่วงนะครับ เกิดโควิดร่วงนะ ใครซื้อหุ้นไว้เนี่ยซวย แต่ถ้า Forex ก็แค่ cut ทิ้งแล้วก็ sell ตามเห็นไหมมันก็เทรดได้ ตามสภาวะตลาดก็มีข้อดีตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผลตอบแทนระยะสั้นค่อนข้างดีกว่า สร้างรายได้แบบกระแสเงินสดครับ สร้างวันต่อวัน มันก็ดีกว่านะครับ มันก็จะเป็น active income ที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะ พอสร้างรายได้จาก Forex เสร็จนะครับ ได้เงินก้อนเข้ามา สร้างรายได้วันต่อวันเข้ามา ก็ค่อยเอาเงินตรงนี้ไปซื้อหุ้น เอา passive income ก็ได้ นี่ก็จะเป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมจะให้ Forex เป็นการสร้างรายได้แบบ active income สร้างรายได้ระยะสั้น เพื่อหวังผลตอบแทนระยะยาวจากหุ้นนั่นเองนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ leverage ครับ มีเงินทุนน้อยสร้างผลตอบแทนได้มากเช่นเดียวกันนะครับ ขอไปเรื่องคำผิดด้วยนะครับ ก็นี่แหละครับก็จะเป็นข้อดีต่างๆของตลาด Forex แล้วก็ทองคำนั่นเองนะครับ ต่อไปไปดูข้อเสียบ้าง ข้อเสียนี่มหันต์เลยนะ <laughs> ข้อเสียนี่ ไม่ใช่ไม่น้อยนะครับ มันเยอะนะ มันเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นข้อเสียที่ หลายคนเจอบ่อยมากนะครับ อย่างเช่น เอาอันแรกก่อนเลย ใช้ความพยายามค่อนข้างมากครับ เพราะมันความเสี่ยงสูงนั่นเอง Forex ต้องศึกษาหลายอย่างครับ หลายอย่างมาก มันจะต้องศึกษาเทคนิค 100% ให้เราจะต้องให้เข้าใจ 100% นะครับ มันไม่เหมือนกับการลงทุนหุ้น หุ้นเราซื้อหุ้น Apple เก็บไว้ก็ปล่อยทิ้งไปเลยครับ ดูปัจจัยพื้นฐานแล้วว่าเอ้ย Apple เขามีโปรเจกต์ ทำแบบว่าอะไร vision อะทำแว่นตาเงี้ยในอนาคต โอ้ดูดีมากเลยอะ น่าจะหุ้นเติบโตแน่ในอนาคตเห็นไหมก็ซื้อเก็บไว้นะครับ แต่ถ้า ลงทุน Forex ไม่ใช่นะครับ คุณจะต้องรู้เทคนิค รู้จุดตั้ง SLTP รู้การกาง Fibo รู้การหาแนวรับแนวต้าน รู้การหา trend line รู้การคุมความเสี่ยง อะไรอีกอะโอ้ยเยอะ โคตรเยอะนะครับ มันเลยจะต้องใช้ความพยายามเยอะมากครับ เพราะว่ามันเสี่ยงสูงนั่นเองนะครับ แล้วก็ ผลตอบแทนอาจจะผันผวนได้จากการผิดวินัยของนักเทรดนะครับ บางทีการเทรดมันได้ตลอด มีความผันผวนสูงครับ บางคนอาจจะสูญเสียเงินทั้งหมดได้เช่นเดียวกัน นะครับ เนื่องด้วย ข้อดีของ leverage เนี่ย มีเงินทุนน้อยสร้างผลตอบแทนมาก บางทีมันก็เป็นดาบสองคมนะครับ มันอาจ จะทำให้เราหมดตัวล้างพอร์ตก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นต้องย้อนกลับมาข้อนี้ครับ ต้องศึกษาให้ละเอียด รู้เทคนิคให้ครอบคลุมนั่นเองนะครับ ส่วนโบรกเกอร์ หรือผู้บริการให้ซื้อขายเนี่ยเถื่อนมีเยอะครับโบรกเถื่อนมีเยอะมาก ไม่เหมือนกับหุ้นนะหุ้นเนี่ยมันมีโบรกที่น่าเชื่อถือครับมันมีการกำกับดูแลจากรัฐบาล นะครับมีหน่วยงานชัดเจน แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยโบรกเกอร์เถื่อนมีเยอะ เพราะว่าปัจจุบันกฎหมายในไทยเนี่ยมันยังไม่มีการรับรองโบรกเกอร์ Forex นะครับยังไม่มีนะ ดังนั้นจะต้องเลือกดีๆนะครับเพื่อป้องกันการถูกหลอกแล้วก็การโดนโกงนั่นเองนะครับต้องระวังตรงนี้ให้ดี ส่วนการเทรดมันคือการเทรดแบบ CFD ครับ Contract for Difference มันเลยไม่มีมูลค่าในตัวครับ บางทีการที่เราซื้อทองคำเนี่ยพอราคาลงเราจะขาดทุนในรูปแบบของ ส่วนต่างราคาไม่ได้มูลค่าของตัวมันเองนะครับ นี่แหละครับก็จะเป็น หลักๆ ข้อดีข้อเสียของการลงทุนในการเทรด แล้วก็ลงทุนในหุ้นนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็ทุกคนลองตัดสินใจดูนะ ว่าทุกคนชอบแบบไหนนะครับ ใครที่อาจจะมี ความเสี่ยงรับความเสี่ยงได้น้อย ผมก็แนะนำลงทุนในหุ้นดีกว่านะครับ หวังผลตอบแทนระยะยาวดีกว่า หรือว่าใครที่มีงานอยู่แล้ว มีธุรกิจอยู่แล้ว มีรายได้แบบ Active Income อยู่แล้ว เอาไปซื้อหุ้นดีกว่าครับ ไม่ต้องเอามาลงทุนเทรดหรอก ลงทุนเทรดมันเสี่ยงครับ แล้วก็ต้องใช้ความพยายามสูงมาก แต่ผมไม่ได้บอกว่า คนที่อยากจะลองศึกษาก็ต้องศึกษาเลยนะครับ ผมยินดีเลยนะครับ ที่จะให้แบ่งปันความรู้นะครับ คอร์สเรียนอะไรแบบนี้พวกผมก็มีนะครับ ส่วนใครที่อยากจะศึกษาการเทรดต้องศึกษา ระบบการเทรดให้ดีๆครับ ศึกษาข่าว ศึกษาการคุมความเสี่ยง เพราะว่ามันเสี่ยงสูงจริงๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสร้างรายได้ระยะยาว นะครับ อาจจะ รับความเสี่ยงได้น้อย ลงทุนในหุ้นดีกว่า อยากจะสร้าง passive income ลงทุนในหุ้นดีกว่า ส่วนใครอยากจะสร้างรายได้กระแสเงินสด นะครับ อาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยก็ Forex ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการลงทุนได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้น หรือว่าลงทุน Forex ทุกคนชอบลงทุนแบบไหนกว่ากันลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่อง Investisia Academy ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ